ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แลมพาร์ดอัปเดตอาการพูลิซิชอธิบายอิทธิพลของอันเชลติ พร้อมพูดถึงภาพรวมการลุ้นแชมป์ แฟรงค์ แลมพาร์ดอัปเดตสภาพความฟิตของทีมก่อนทริปบุกเยือนเอเวอร์ตันในวันเสาร์นี้ โดยมีเหตุผลที่คริสเตียน พูลิซิชไม่ได้ลงสนามในศึกแชมเปี้ยนลีกที่เสมอกับคราสโนดาเมื่อกลางสัปดาห์ บอสให้สัมภาษณ์ผ่านวิดีโอคอลจากคอบแฮมในวันนี้ โดยเขาสะท้อนถึงภาพรวมของการอยู่กลุ่มหัวตารางของพรีเมียร์ลีกในช่วงต้น เช่นเดียวกับอิทธิพลของคาร์โล อันเชลติ อดีตเจ้านายที่ต้องดวลฝีมือกันในวันเสาร์นี้ อย่างไรก็แล้วแต่เขาเริ่มด้วยประเด็นของความพร้อมของขุมกำลังในการบุกเยือนถิ่นกูดิสันพาร์ค พวกเราเป็นเหมือนกับในนัดกลางสัปดาห์ แลมพาร์ดเผย ฮาคิม ซิเยกและคาลัม ฮัสซันโอดอยสองรายนี้ เรารู้ว่าพวกเขาต้องพักประมาณสอง week คริสเตียน พูลิซิชรู้สึกมีอาการนิดหน่อยบริเวณแฮมสตริงหลังเกมกับลีดแต่เขาลงซ้อมได้ปกติ ดังนั้นพวกเราจึงมีสภาพอย่างเหมือนที่เคยเป็น แลมพาร์ดกล่าวต่อ คริสเตียนยังคงทำงานอยู่ ผมไม่อยากเรียกมันว่าอาการบาดเจ็บในช่วงกลางสัปดาห์ เพราะหากมันเป็นการแข่งขันประเภทอื่น ผมอาจจะใช้งานเขา เรารู้ถึงความสามารถของเขาและเขาก็ได้แสดงออกมาให้เห็นตอนที่ได้ลงสนามในเกมกับลีดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมแค่ต้องหาทางในการเค้นผลงานที่ดีที่สุดจากเขาออกมาเร็วๆและสม่ำเสมอ แลมพาร์ดถูกถามถึงฟอร์มของจอร์จินโญ่หลังแข้งทีมชาติอิตาลีกลับไปรับบทมือสังหารจุดโทษเมื่อคืนวันอังคาร ผมไม่สงสัยความสามารถในการยิงจุดโทษของเขาเลย มันเป็นเรื่องปกติเวลาที่คุณยิงไปหลายลูกให้กับสโมสรและทีมชาติ มันเป็นเรื่องปกติเวลาที่คุณยิงไปหลายลูกให้กับสโมสรและทีมชาติแล้ว เหมือนอย่างเขาแล้วยิงพลาด เขาพลาดเป้าสองลูกติดต่อกัน แต่อย่างที่เราได้เห็นเมื่อคืนก่อน เขายิงจุดโทษให้กับพวกเรา เขามั่นใจในสไตล์ของตัวเอง ซึ่งผมเองก็มั่นใจเหมือนกัน ดังนั้นมันไม่มีปัญหาเลย เขาเป็นรองกัปตันทีมของสโมสร เขาทุ่มเททุกอย่างเวลาที่ได้ลงเล่น และลงซ้อมรวมทั้งการปฏิบัติตัวของเขา ดังนั้นผมจึงแฮปปี้กับเขาครับ ประเด็นการเผชิญหน้ากับคาร์โล อันเชลติในวันเสาร์นี้ถูกยกมาพูด ผมได้รับอิทธิพลจากเขาอย่างมากสมัยเป็นนักเตะและเป็นผู้ชายคนหนึ่งด้วย เขาอยู่ในอันดับต้นๆ เวลาที่ผมพูดเกี่ยวกับผู้จัดการทีมที่ผมเคยร่วมงานด้วย เขาประสบความสำเร็จอย่างมากในอาชีพการทำงานกับหลายๆสโมสร โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเขาเป็นโค้ชที่พิเศษ และเป็นมนุษย์ที่ยอดเยี่ยมมาก ผมเฝ้ารอการได้พบกับเขาตลอดทุกครั้ง รวมถึงการได้พูดคุยกับเขาด้วย มีการกล่าวว่าเชลซีจะมีส่วนร่วมกับการแย่งแชมป์ในฤดูกาลนี้ ผมไม่รู้นะ พวกเราแฮปปี้กับตำแหน่งของเราในตอนนี้ แต่ผมรู้ว่าหนทางมันยังอีกยาวไกล ผมไม่คิดว่าถ้อยคำที่ถูกกล่าวในตอนนี้ มันสำคัญมากนักหรอก เพราะคำพูดมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นในจุดนี้ สำหรับพวกเราที่เชลซี มันเป็นเรื่องของการเฝ้าทำงาน และเข้าใจว่าความสม่ำเสมอตลอดฤดูกาลคือ สิ่งที่จะทำให้คุณคว้าแชมป์ ไม่ใช่ทำได้ดีถึงแค่ช่วงกลางเดือนธันวาคม บอสตอบคำถามว่าสิงห์บลูทำได้เหนือความคาดหมายหรือไม่ในซีซั่นนี้ มันยากมากที่เราจะมีความคาดหวังที่ชัดเจน เพราะปัจจัยหลายอย่างตอนเริ่มต้นฤดูกาล ทั้งช่วงเวลาของโควิด การเตะปรีซีซั่น นักเตะใหม่ที่เซ็นเข้ามา อาการบาดเจ็บของผู้เล่นบางคน ผมไม่รู้ว่ามันจะออกมาอย่างไร ช่วงเริ่มต้นซีซั่น มันอาจจะผิดไปหน่อยในแง่ของผลงานและผลการแข่งขัน ตอนนี้พวกเรากำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม และเก็บผลการแข่งขันที่ดีมากๆ ความเป็นจริงก็คือพวกเราอาจอยู่ในจุดไหนสักแห่งในตรงกลางระหว่างนั้น เราต้องทำให้แน่ใจว่าความสม่ำเสมอ คือบางอย่างที่เราหาเจอในอนาคตข้างหน้า ผมไม่มั่นใจว่าพวกเราสามารถเทียบกับความคาดหวังได้หรือเปล่า แต่ผมเป็นคนที่ต้องการมากกว่าเดิมเสมอ หลังจากได้บทสรุปในรอบแบ่งกลุ่มของแชมเปี้ยนลีก สมาธิสามารถพุ่งมายังการแข่งขันในลีกในอีกหลายสัปดาห์หลังจากนี้ นั่นเป็นเหตุผลที่สำคัญมากสำหรับพวกเราในการคว้าแชมป์กลุ่ม คว้าความมั่นใจจากสิ่งดังกล่าว แล้วลืมมันไปจนถึงปีใหม่ ตอนนี้เราสามารถโฟกัสไปที่โปรแกรมเตะฮฤโหด ซึ่งหากคุณดูไปที่ สี่ เกมหลังจากนี้ เอเวอร์ตัน วูฟ เวสต์แฮม และอาร์เซนอล ในวันแกะกล่องของขวัญ คุณจะเห็นเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ท้าทายแค่ไหนในระยะเวลาสั้นๆ มันสำคัญที่เราต้องมีสมาธิ และมันก็สำคัญสำหรับขุมกำลังในการทำความเข้าใจว่าพรีเมียร์ลีกนั้นยากเหลือเกิน อีกทั้งยังไม่ปราณี หากว่ามาตรฐานการเล่นของพวกเราตกลง เราจะไม่ได้อยู่ในจุดที่เราต้องการ สถิติเอเวอร์ตันพบเชลซี สังเวียนที่คุ้นเคยเฝ้ารอสิงห์บลูอยู่ในคืนวันเสาร์นี้ เราจะมาดูสถิติต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในแมตช์บุกเยือนเอเวอร์ตันไปพร้อมๆกัน สถิติการพบกันระหว่างเอเวอร์ตันและเชลซี เอเวอร์ตันคว้าชัย เจ็ด จาก สิบเอ็ด นัดหลังสุดสำหรับการเล่นเกมลีกในบ้านพบกับเชลซี โดยหนล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว ทอฟฟี่สีน้ำเงินมีโอกาสเอาชนะเชลซีในบ้าน สาม นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง เดอะบลูเก็บคลีนชีท หก จาก แปด นัดหลังสุดที่พบกับเอเวอร์ตันในพรีเมียร์ลีก โดยเป็นฝ่ายปราชัยทั้งสองนัดที่พวกเราเสียประตู การแข่งขันคืนวันเสาร์นี้จะเป็นแมตช์ทางการครั้งที่ เก้าสิบ ของพวกเราในสนามกูดิสันพาร์ค ถือว่ามากกว่าสังเวียนอื่นๆที่เราลงเล่นเป็นทีมเยือน เชลซีเอาชนะเอเวอร์ตันรวมทุกรายการ เจ็ดสิบสาม นัด ถือเป็นตัวเลขที่มากกว่าการปราบคู่แข่งทีมอื่น เรายิงใส่ทอฟฟี่ไปแล้ว สองร้อยเก้าสิบ ประตู ถือว่ามากกว่าการยิงใส่คู่แข่งทีมอื่นด้วยเช่นกัน ชัยชนะขาดลอยที่สุดของทั้งสองทีมในลีก เอเวอร์ตัน หก เชลซี ศูนย์ ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เชลซี หก เอเวอร์ตัน ศูนย์ ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ชัยชนะขาดลอยที่สุดของเชลซีในบ้านเอเวอร์ตัน คือ หกต่อสาม เกิดขึ้นเมื่อฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า สถิติของเชลซี สิงห์บลูมีโอกาสเก็บคลีนชีทยามลงเล่นเป็นทีมเยือนในพรีเมียร์ลีก สี่ นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคม สองพันสิบห้า จนถึงกุมภาพันธ์ สองพันสิบหก เชลซีมีโอกาสเริ่มต้นฤดูกาลพรีเมียร์ลีกแบบไร้พ่ายในการเล่นเป็นทีมเยือน หก นัดแรกเป็นครั้งแรกในรอบ หก ปี นับตั้งแต่ซีซั่น สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ที่พวกเราไม่แพ้คู่แข่ง เจ็ด นัด ทีมของแฟรงค์ แลมพาร์ดมีโอกาสยืดสถิติไร้พ่าย ยกเว้นการโดนจุดโทษตัดสินออกไปเป็น สิบแปด นัดรวมทุกรายการ นับตั้งแต่การพลาดท่าให้ลิเวอร์พูลไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน ตั้งแต่แพ้กับลิเวอร์พูลพวกเราไร้พ่ายในพรีเมียร์ลีกมา เก้า นัด ชนะ ห้า เสมอ สี่ โดยมีแค่ท็อตแนมทีมเดียวที่มีสถิติยาวนานกว่าเราในรายการนี้ คือไร้พ่าย สิบ นัดติด เชลซียังไม่เคยแพ้หากเป็นฝ่ายออกนำก่อนในฤดูกาลนี้ โอลิวิเย ชิรูเป็นนักเตะเชลซีคนแรกที่ทำประตูติดต่อกัน หก นัด ในการลงตัวจริงพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่จิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลแบงค์ทำไว้ในเดือนตุลาคม สองพันสิบเอ็ด โดยวัย สามสิบสี่ ปีกับอีก หกสิบหก วัน เขาเป็นผู้เล่นอายุมากที่สุดที่ทำแบบนี้ได้ในพรีเมียร์ลีก เชลซีแซงหน้าอาร์เซนอลในตารางการคว้าชัยชนะมากที่สุดของพรีเมียร์ลีก ทีมที่คว้าชัยชนะได้มากที่สุดของพรีเมียร์ลีก แมนยูไนเต็ดชนะ หกร้อยเจ็ดสิบสอง นัด ลงเล่น หนึ่งพันแปดสิบหก นัด เชลซีชนะ ห้าร้อยแปดสิบสี่ นัด ลงเล่น หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด นัด อาร์เซนอลชนะ ห้าร้อยแปดสิบสาม นัด ลงเล่น หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด นัด ลิเวอร์พูลชนะ ห้าร้อยหกสิบแปด นัด ลงเล่น หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด นัด ท็อตแนมชนะ สี่ร้อยหกสิบเก้า นัด ลงเล่น หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด นัด เอดูอาร์เมนดี้เป็นผู้นำในการลุ้นรางวัลถุงมือทองคำของพรีเมียร์ลีกโดยเก็บไป ห้า คลีนชีตจากการเฝ้าเสา เจ็ด นัด อูโกโยริสทำได้ ห้า คลีนชีตเช่นกัน แต่เขาลงเล่นไป สิบเอ็ด นัด ยี่สิบห้า ประตูที่เชลซียิงได้ในลีกเกิดขึ้นจากนักเตะ สิบสาม คน ไม่นับการทำเข้าประตูตัวเอง ถือว่ามากกว่าทีมอื่นในพรีเมียร์ลีก สี่ คน ตัวเลขสำคัญ อาจมีตัวเลขสำคัญเหล่านี้เกิดขึ้นในเกมกับเอเวอร์ตัน มาเตโอโควาซิชลงตัวจริงนัดที่ ห้าสิบ ในพรีเมียร์ลีก เกปาอาริซาบาลากาลงเล่นนัดที่ หนึ่งร้อย ให้เชลซี นับรวมทุกรายการ แฟรงค์ แลมพาร์ดจะลงคุมทีมเชลซีเป็นนัดที่ ห้าสิบ ในพรีเมียร์ลีก เขามีสถิติการคว้าชัยชนะอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ มีเพียงแค่เจอร์เกนคล็อปและเป๊ปกวาร์ดิโอลาที่ทำได้ดีกว่าในระยะเวลาการคุมทีมเท่ากัน ในการแข่งขันกับคราสโนดา มีตัวเลขสำคัญเกิดขึ้นดังนี้ โอลิเวียชิรูลงเล่นนัดที่ หนึ่งร้อย ให้กับสโมสรนับรวมทุกรายการ เอเมซอนลงตัวจริงนัดที่ ห้าสิบ ให้กับสโมสรนับรวมจากทุกรายการ สถิติของเอเวอร์ตัน เอเวอร์ตันมองหาการเก็บคลีนชีตในลีกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เกมเปิดสนามที่พบกับท็อตแนม พวกเขาเสียประตูในพรีเมียร์ลีกต่อเนื่องมาแล้ว สิบ นัด สถิติที่ยาวนานที่สุด ซึ่งท็อฟฟี่สีน้ำเงินเก็บคลีนชีตไม่ได้ในรายการนี้คือ สิบสอง นัดติดต่อกัน เกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบเจ็ด เอเวอร์ตันเป็นฝ่ายแพ้แค่ครั้งเดียวจากการเฝ้าบ้านลงแข่งขันพรีเมียร์ลีก สิบ นัดหลังสุดกับทีมจากลอนดอน โดยระหว่างนั้นพวกเขาชนะเชลซีได้ สอง ครั้ง เดอะทอฟฟี่หวังหลีกเลี่ยงการพ่ายแพ้เกมลีกในบ้าน สาม นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันสิบหก ตั้งแต่เอาชนะไบรตันเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม พวกเขาคว้าชัยได้แค่นัดเดียวจากเกมลีก เจ็ด นัดหลังจากนั้นโดยแพ้ถึง สี่ นัด เอเวอร์ตันทำประตูจากการโหม่งไปแล้ว เจ็ด ลูกในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ถือว่ามากกว่าทีมอื่นทั้งหมด โดมินิก คาเวิร์ตเลวินนำเป็นดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ หลังยิงไป สิบเอ็ด ประตูจากการลงสนาม สิบเอ็ด นัด มีแค่ลีดฟูแล่มและเวสต์บรอมที่เสียประตูมากกว่าเอเวอร์ตันในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ที่ สิบแปด ลูก หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ